แต่ตอนนี้เราอยู่ที่สยาม Discovery The Exploratorium
อ่า
วันนี้มีธีมเป็น Unisex and Genderless
No gender เหรอ
No gender เหรอเอาอย่างนี้กูห้ามใส่ผู้ชายอย่างนี้เหรอ
No gender เดี๋ยวเราตัดขอคำคมของเย้ใหม่ไปเลยตอนมีคำคมอะไรบ้างมะ
มีคำคมอะไรมะมีคำคมอะไรมะ
มีดไง
จบ
จบ
มีดมีดมีด
มีดเตอร์อีโต้
มี
เอ
สปาร์ตาค่ะ
เลือดไหลแล้วอีดอก
อ แต่คมกว่ามีดวันนี้อายไลเนอร์เรากับคิ้วมันบาดคนตายได้เลย
คือ
ห่างคิ้ว
เอาตายเลยเหรอ
ห่างคิ้ว
ห่างคิ้ว
สะโพกบวมสุด
ร้อนแตก
ทำ silhouette เสียหมด
จีบแตก
บูลลี่
พอใส่บูทไปอะไรเล็กกิ้ง
เล็กกี้ เย้
เฮ้ย แปลกตานะ
วันนี้ดูมีความ
สวัสดีจ้า
วันนี้มีความหรูหรานี่เราได้เข้าห้างแล้ว
ซีวิไล
เออ
ต้องบอกทุกคนว่าวันนี้เราได้เข้ามาสยาม Discovery แล้วครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราจะได้มาหาเสื้อผ้าแบบมีแบรนด์บ้างเราจะทุกๆครั้งเราไปเราจะแบบอันนี้เราไม่เคยพูดถึงยี่ห้อเนาะ
เออ
ไม่เคย
เสื้อตัวนี้สวยดี
สวยด
อันนี้ใส่เอ้ยโห
ี
เดี๋ยววันนี้
เออ
ยี่ห้อนี้
เราอวดเลย
ข้าวอันนี้ข้าว
อันนี้แบบเอ้ยของกูยี่ห้อนี้ได้อะไรเงี้ย
เออ
วันนี้เราอวดเลย
วันนี้เราจะมีอะไรนะ
วันนี้มีธีมเป็น Unisex and Genderless
เจนแฟชั่น no gender หรอเป็น ปะ
No gender เหรอเอาอย่างนี้กูห้ามใส่ผู้ชายอย่างนี้หรอ
no gender
ไม่แต่แบบ
ไม่มันชายหญิงอะไรก็ได้ไง
ก็แล้วแต่ก็ mix and match
หรือนู่นนี่ลองแมทออกมาเป็นยังไงให้มันดูแบบ
ไม่กูว่ามันโชว์ skill มึงว่ามึงใส่ชุดชะนีแล้วมันออกมาชายแท้ได้ไหม
กูใส่กางเกงชั้นดีบ่อยมากแต่แค่กางเกงยีนไง
มันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
ทำไมถึงชอบใส่กางเกงยีนชะนี
กูชอบความบานของผู้หญิงมากกว่า
ใช่
ขาชะนีมันมีแบบขาวายขาอะไรใช่ไหม
ใช่
แต่ตกอยู่
แต่ตกอีนี้ด้วยทั้ง
ก็เรื่องปกติ
ก็ตกอยู่แล้วตกอยู่แล้วมันเอว
รุ่นทั้งคู่
ก็เป็นกางเกงผู้หญิงอะ
สูง
กางเกงผู้หญิงเป้ามันจะสั้น
เอาจะสั้น
เอาซาน
เป้ามันจะสั้น
สะโพกมันจะใหญ่ใหญ่ดูเหมือนจะใหญ่แต่ก็ใหญ่ใหญ่ไม่พอเท่าไหร่
วงเป้าอ่ะ เออ
วันนี้มึงก็
แต่ตอนนี้เราอยู่ที่สยาม Discovery The Exploratorium
จนสำเร็จ
ใช่ปะ
ได้
ตื่นเต้นนะธีมเนี้ยรู้สึกว่า challenge อยากทำ
เป้ยมึงใส่กระโปรงบ่อยมากกับเสื้ออะไรก็ไม่รู้
ชอบ
ไม่แต่ว่า
ทุกรอบ
พี่แก้มอะ sizing อะมันจะยังไง
เดี๋ยวโทษไซส์
อ่ะได้
เออ
ได้
แต่วันนี้สวยนะวันนี้เป็น
นะ
ตัวจิ้วตัวอะไรนะ
เออ
เออวันนี้สวยอ่ะ
แล้วไม่ใส่กางเกงในด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค
มึงรู้ได้เลยเหรอ
อยู่อย่างไร
มึงรู้ได้เลยเหรอ
อุ้ยเลย
กูลุกข้างๆกูไม่ได้จับตูดกูลุกข้างๆ
อ๋อ อ๋อ
จะรู้อะไรก็บอกดิจะได้หันถูกด้านยังไง
เดี๋ยววันนี้เราพาเดินฝั่งนี้
แป๊บนึงมีแขกรับเชิญพิเศษค่ะพี่ใหม่
ใช่มานี่ดิ
มันกระสะท้อนทางไหนวะไม่มันเป็นกระจก
อยู่ไหนอะ
อีพี่ใหม่อยู่ไหน
อยู่นี่
อ๋ออยู่ในนี้
มาหน่อยดิ
แม่มาหน่อยแม่มาหน่อย
นี่ อันนี้ no gender ของ
No gender
วันนี้ฉันนนเสื้อผ้าธีม no gender อันนี้
สวัสดีค่ะ no gender
no gender ของจริง
ใหม่ Powerpuff Gay
สุ ด
No gender
ค่ะ
สุด
ชายได้หญิงได้
เราจะไปดิสนีย์กันเลยวันนี้
ไม่ละอีกระเป๋าใบเนี้ยกระเทยอะเอฟกันฉ่ำนะอีบุญรอดหนึ่งละเห็นตอนนี้ใหม่ละนี่นิวกับเป้ยคนละใบค่ะเมื่อวาน
จะเอาไปดิสนีย์
เอาจะไปดิสนีย์
ใช่ค่ะ
วันนี้มาในธีมอะไร
ดิสนีย์แลนด์แดนกระเทยค่ะ
กูว่านะเดี๋ยวเราตัดขอคำคมของยายใหม่ไปเลย
จบ
มีคำคมอะไรมามีคำคมอะไรมา
ตอนจบมีคำคมอะไรบ้างนะ
มีดไง
จบ
จบ
มีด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 
มีดเตอร์อีโต้สปาร์ตาค่ะ
มีด สุดเลือดไหลแล้วอีดอก
แต่คมกว่ามีดวันนี้อายไลเนอร์เรากับคิ้วมันบาดคนตายได้เลย
คือ
ห่างคิ้ว
ห่างคิ้ว
ห่างคิ้วอ่ะปล่อยชีไปปล่อยชีไป
โอเคเจอกัน
Thank you นะเดี๋ยววันหลังชวนมา
ขอบคุณค่ะ
ได้แม่หนึ่งเทปนะแม่
อ่ะเดินดูฝั่งผู้หญิงก่อน
อ่ะไปไป
มาเดินเดินใจจอย ว้ายพี่พิษอันนี้ได้เหอะ
อันนี้ได้
อันนี้ได้เลย จองเลยค่ะอันนี้เอาไว้ก่อน
สะโพกบวมสุด
ร้อนแตก
ทำ silhouette เสียหมด
จีบแตก
บูลลี่
พอใส่ปุ๊บเป็นอะไรเลกกิ้ง
เลกกี้
นี่กูใส่ได้ป่าวะ ไม่ได้แล้ว
เพราะว่ามึงอยากจะให้มันเสมอกันนะ
มันเว้ามันเว้าแล้ว
เขาจะชายแท้เขาอยากเสมอกัน
เขา จะเด็กกระซองเด็กกระเซ่ไม่ละมารีเมโกะ
มึงลองพูดมาลีเว้นวรรคเยอะๆก่อนดิก่อนจะไปเมกโกะ
มาลี
มาลี
<laughs> มันต้องไม่โกะเราไปไม่กะเลยสัตว์
นครเมกะเหรอ
ไม่น่าเล่น
<laughs> ไปโบสถ์
ตัดใส่ไปด้วยนะอันไปแก
ไปโบสถ์เลย
ตัดใจด้วยนะ
ตัดใส่นะไม่ต้องตัดออกนะ
อ๋อถึงว่าชุดผ่าตัด
ก็น่ารักปะ มีกระเหล่าแป๋วด้วย
และนี่ชุดผ่าตัดอ่ะ
เท่ด้วยแต่แม่กูชอบช่วยอย่างเงี้ย น่ารักดีนะ เห็นปะล่ะ
ป้าตือปะ
เนอะน่ารักนะ
โอเคจบ ปะ ไปหาสูตรกันดีกว่า
มันน่ารักถ้ากูคาดน่ารักไหมอะมันแบบ seventy ปะ ไม่
แกติดแก่แล้วโอ้ตาย
<laughs> มึงก็ติดแก่ค่ะโอ้โห
เฮ้ยเป็นแต่งตัววัยรุ่นอยู่
โอ้
เฉพาะวันนี้เท่านั้นเหรอ
โห มึงติดแก่สุดๆค่ะ
มีหน้าละมึงชอบ
เอ้ย
มีหน้าละมึงชอบมีหน้าละมึงชอบ
จีบกันอีกแล้ว
ไม่ใช่ ก็มันบอกกูแต่กูติดแก่กูบอกป่ามึงก็ติดแก่
ใช่พี่แก้มติดแก่
บอกไม่ แล้วมันบอกว่าไม่
เพราะมึงนินทากูเหรอมันใกล้มากเลยนะกูได้ยินหมด
<laughs> จบช็อตเลย ก็เราชอบแก่ๆ คือลุคเป้ยวันเนี้ยเป้ยแบบอยากจะแต่งเป็นสีดำๆแบบหมดเลยอุ้ยเพิ่งเห็นเสื้อผ้าแนวกระเทย จบ เนี่ยที่มองหาอยู่ว่าแบบมันมีความเป็นลูกไม้ คือดีไซน์เขาออกแบบให้เสื้อตัวเนี้ยมันเป็น genderless อยู่แล้ว คือปกติเราจะเห็นลูกไม้บนเสื้อผ้าผู้หญิง เนี่ยอันนี้คือแผนกผู้ชายนะ แต่เป็นเสื้อผ้าแนวนี้คือสวยมาก
ก็ตรงธีม
ว้ายเรา เพิ่งเห็นแจ็คเก็ต
อันนี้ก็ตรงธีม
ก็คือใส่อ๋อมันปกชนปกไม่ได้ คือเป้ยไม่ค่อย คือจริงๆมันได้แหละ แต่แค่ไม่ชอบให้มันชนกัน
เป้ยมึงไม่ไป แอมบูชดูเป็นมึงมากนะ
เฮ้ยเป้ยมันหาดำๆกระเทยกระเทยนิดนึง
นี่ไงหนู จะโทนดำเลยวันนี้ มีแอมบูชเหรอที่อ๋ออยู่นู่น ไม่กล้าเดินเขาช็อปอะ
กลัวเสียตังค์เหรอ กางเกงเป็นมึงสุดๆ
ไม่อยากแพ้ EP นี้อ่ะ มันแบบเข้าห้างใหญ่อะนึกออกปะ แต่ว่ามันเหมือน EP จะชนะเลยอะเพราะว่ากูเป็นคนเลือก เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็นี้กูใส่เอวได้ด้วยแต่ถ้าเอาวันนี้ต้องขึ้นไปชั้นผู้ชายใหม่ หรือกูเอาท่อนล่างเป็นชะนีวะเราเลือกเอวให้เราได้แล้วก็ขึ้นไปเอาเสื้อผู้ชาย
เออ
อ่ะ
อุ้ยแต่นั้นถูกต้องมากเลยอะ
เห็นละชายแท้ เธอขึ้นไปข้างบนกันใหม่ เพราะว่ามันไม่มีรองเท้าเว้ยพี่แกอยากได้รองเท้าส้นสูงถ้าพี่แกใส่กางเกงชายแท้ตัวเนี้ย ก็คือเดินไม่ได้ อันเนี้ย feel ลุคคุณหล่อๆแต่ว่าเอาอันนี้ดีกว่า เอาหลังนี้ แล้วเดี๋ยวไปใส่หมวกปานามาลายชนลาย
มา present
คือตอนเนี้ยอยากขอ
แก้มออกก็ได้อะ
finish look ด้วยแว่นพี่พิชญ์ได้ไหม
ยินดี
ยินดี
เออ การใส่แว่นกันแดดมันจะช่วยอะไรนะ
กระเทยแท้เลยเนี่ยมึง
จบ พี่พีทเอาดีๆ ถ้าเธอชนะด้วยลุคนี้ฉันไม่ยอมนะ
เขาอาจจะเลือกฉันก็ได้ฉันเป็นแบบ
เคย ก็ไม่ได้ดีไปกว่ากูเท่าไหร่
ดีสุด
ลายชนลายชนลายชนลาย
เสื้อแจ็คเก็ตกระโปรงก็มีแค่นี้อะ
ๆทำไมอ่ะ
กูก็เสื้อกางเกงแจ็คเก็ตเหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ ไก่วรายุทธค่ะชุดเนี้ย
ต่างกันเลย ของมึง
ผู้จัดค่ะ
ไก่เลยค่ะ
มึงไก่อะไรอยู่
ไก่กระตือเลยค่ะ
ไก่กับป้าตือผสมกัน
อาไก่สวัสดีค่ะอาไก่
ปะตือปะตือ
ไก่กับป้าตือผสมกันอ่ะคุณ
อ่ะชุดใครก่อนชุดหนูก่อน
เอาไงดีอ่ะพี่เป้ยก่อน
ของเป้ยก็คือ ใส่ความเป็นกระโปรงพลีทเข้าไปมีความเป็นผู้หญิง เนาะแล้วก็ความเป็นลูกไม้ด้านในคือเสื้อเขาดีไซน์มาเป็นให้เป็นแบบ genderless อยู่
ซีซู
genderless อยู่แล้ว
แล้ว เขาดีไซน์มาเป็น genderless อยู่แล้วก็เลยแบบเอามาใส่เป็น2 layer เสื้อของ
แอนเดอร์สันเบล
Andersson Bell
โอเคส่วนเสื้อเชิ้ต
เสื้อเชิ้ตก็แบรนด์เดียวกันแบรนด์เดียวกันเสื้อเชิ้ตแบรนด์เดียวกันกระโปรงแบรนด์พี่เข็มแล้วก็รองเท้า
ไม่เป็นไร อ๋อแบบเดียวกัน
Ambush เป็นบูท
แอมบูช
ของกู ครั้งแรกที่เคยใส่เสื้อยาวเหมือนกระโปรงขนาดนี้ เพราะปกติก็ไม่ได้เลือกใส่แล้วมันเป็นเสื้อ
แต่วิชาจิ้มไง
แล้วมันเป็นเสื้อผู้หญิงด้วยเพราะว่าลังดูมันคนละฝั่ง
มันขวาทับ
เสื้อ
ก็เลย
ซ้าย
ชะนี
ก็เลยสั่งไซส์ใหญ่หน่อย
อุ้ยมีทิปนะเมื่อกี้พี่พิชบอกว่าด้วยความเสื้อเชิ้ตอะ
จะดูหญิงดูชาย
ดูหญิงดูชายดูซ้ายทับขวาขวาทับซ้าย
ดูซ้ายขวา
ไอ้
ทำไมเพราะว่าเมื่อก่อนก็ให้ผู้หญิงใส่ให้
อ๋อเหรอ
ไม่รู้กูกับแม่กันไหม
ก็คือแบบผู้หญิงจะได้ใส่
ใส่ได้ง่ายๆ
อ๋ออ๋อคือถ้าเกิดมึงใส่
แต่อย่างเงี้ยกูไม่ถนัด
เออใช่ดิมึงไม่ถนัด
ของผู้หญิงไง
อ๋อแต่ของผู้ชาย
แต่พอของผู้ชายอ่ะผู้หญิงจะใส่ถนัด
ผู้หญิงจะถนัด
น่าสนใจกูใส่เสื้อผู้ชาย
แจก moment อีกแล้ว
ถนัดเลยสุดๆอ่ะ
แจก moment อีกแล้ว
อันนี้ เสื้อเสื้อเชิ้ตเสื้อกระโปรงเป็นของมาริเมโกะ สูตรของแอมบูชจริงๆอยากใส่ biker นะฮะ biker ไม่ได้จริงๆมึงเอาอันนี้ไปใส่ดิ
มีข้างบนน่ะ มึงลองสลับตัวกันดิ ให้อีพิษมันใส่ออกหวานหน่อยนึงใช่ไหม
เออ มึงไปหาจากไหนก็ไม่รู้
ก็ลาวหนูรู้ว่าพี่พีต้องหยิบอันนี้แน่เลยหนูก็เลยชิงหยิบมาก่อน อุ๊ยอันนี้ทำไมแขนเป็นอย่างเงี้ย สวัสดีครับ อ๋อมันเป็นแบบว่าสอง step หรอพี่สาว
ไม่มันผ่าไหล่ไอ้ผ่านี่
ผ่าเรามัน
อ๋อ
ผ่าเรา
ผ่าเหล่าผ่ากอ
ก็ได้อยู่ของคุณก็ได้ มึงไปดูกันให้ดีๆดูอันนี้
สรุปเรายังไงเนี่ย
ก็ได้หมดนี่ไงถึงได้ให้คนอื่นเห็นว่า จริงๆสลับบนล่างมันก็ได้
เห็นไหม
มันไม่ผิดไม่มีถูกถูกปะ
ถูกต้องเสื้อผ้าไม่มีผิดไม่มีถูกอยากจะใส่อะไรก็ใส่อยากใส่ผ้าถุงกับชุดว่ายน้ำก็ได้ก็สวยอีกแบบ
ใช่ ใช่
เป็น
ลูกพี่แก้มเพลงมันต้องมาเลยอะ
ปามี่เหรอ
Take my horse to the old town road I wanna ride till I can no more เนี่ย
เหนื่อยแล้วอ่ะ ไม่โจทย์วันนี้เป็น no gender ใช่ป่ะพี่แก้มตัวเล็กมากแต่
No gender
เออ
ว่าอยากจะใส่เสื้อผู้ชาย แบบเอ้ยอีพวกนี้มันใส่ชุดชะนีไงฉันอยากจะลองบ้างทำไม่ได้เลยท่อน
อืม
ต้องมึง
ล่างใส่อะไรไม่ได้เลย ก็เลยมาหา match เอากางเกงของผู้หญิงนี่แหละ แล้วเดี๋ยวใส่เสื้อผู้ชายให้หลวมๆหน่อย แล้วก็หาสูทผู้หญิง
พี่ผิดแค่นี้แหละ
เหรอ
แต่ว่าให้มันตัว oversize นิดนึงให้มันดูเหมือนแบบ
ได้เหรอ
boy ๆแล้วก็อ่ะเล่นลายชนลายชนลาย อ่ะเติมหมวกหน่อยนิดนึงให้มีความ masculine เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนนี้ที่จะเลือกใคร
โอ้โหแล้วเลื
เลือกแบรนด์ตัวเองเลย
อกถูกเลย
อยู่แล้ว
โอ้โหพี่แก้วดูดิไม่ fair play เลยอ่ะ
โอ้ยเฮียโกงเป็นนายกเลยมึง
ใครแต่งตัว genderless ที่สุดครับ
ขออนุญาตให้พี่โหวตหน่อยเพราะกำลังแข่งขันกันอยู่
genderless ที่สุด
genderless ด้วยสไตล์ด้วย
genderless
เอาชอบด้วยนะ
เออ
เอาชอบด้วย genderless ด้วยเน
ชอบลุคนี้
่
เห็นไหม
เป็นเป้ยเหรอ
ใช่ มีความเก๋อะค่ะ ใช่เออ
เลสอะไรต่างๆเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ชอบกระโปรงกับการ
เลส
ตรง
mix and
โจทย์ด้วยแหละ
อืม
genderless จริง
ก็กูก็ genderless แค่กูไม่ได้ถอดกางเกงเท่านั้นแหละ
ใช่
เห็นไหม
อ้าวแต่นี้มันก็แบบก็ลูกเล่นลูกไม
ก็ลูกไม้ไง
้
เราไม่บอกอยู่แล้วเพราะมันเป็นยุคนี้แล้วนะคะ
ยุคใหม่
เพศมันไม่สำคัญแล้วสำคัญที่ว่ารักไม่รัก
เฮ้ยแล้วมึงรักไหม
จบ รักดิ
เฮ้ย
รักเขา
รักเขาแล้วทำไมเขาอยู่ใน close friend นะ
เอ้ยพี่แก้วแรงเกินขอบคุณพี่นะคะ
ขอบคุณครับ
มาด้วยกันเลยสองคน
มาเลยค่ะสองคนเลยค่ะคนละ
สองคน
มาที
หนึ่ง
เลยสวัสดีค่ะพี่
เดียวเลยจบเลย
สวัสดีค่ะ
สาวชื่ออะไรคะพี่หมิวพี่ค่ะ
แทนค่ะ
พี่แพนอ่ะแม่ขยับไปตรงกลางๆ
เอามาเข้ามาวันนี้เราแต่งตัวธีม no gender แบบหญิงก็ได้ชายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยทีนี้อ่ะเนี่ยเป็นแบบนี้3อันชอบลุคไหน
เออ
ชอบลุคนี้
เหมือนกันปะวันนี้เป้ย3 เสียง
เหมือนกันอุ้ย
เกิดไปมาก
เฮ้ยฉันพูดอะไรกับตัวเธอนะ
เอ้ยพี่แก้มขอบคุณพี่แพนนะคะขอบคุณพี่เจี๊ยบพี่อะไรนะ
หมิ
พี่หมิวพี่เจี๊ยบ
ว ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่สละเวลาขอบคุณค่ะ
เทียบไหนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาละเห็นไหม 3-0ชนะอ่ะวันนี้
วันนี้มาละ เฮ้ยแต่วันนี้ก็
ดีใจอ่ะ
แต่ก็เป็นทางของเขาไงก็
ไม่หรอกเป้ยรู้สึกว่าพี่ผิดออกมือให้เป้ยนะ
ใส่สร้อย layer นิดหนึ่งเติมเครื่องหัวใส่
จริง
ก็เจอละ
แว่น
ไม่แต่อันเนี้ยพี่เป้ยควรชนะเพราะว่าเป็นทางของเขา
นั่นนั่นนั่น
จริงเห็นไหมช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ Pride Month ก็อยากจะบอกว่า
หมายมัน
จริงๆแล้วว่า sexuality อ่ะมันมีหลากหลายมากมันไม่ได้แค่จำกัดแค่เพศชายเพศหญิง
ต้อง
เนาะก็จริงๆแล้ว เยอะมากเลยอ่ะ
ความรักมันไม่จำกัดเพศไงคุณเสื้อผ้าด้วย
คำซ้ำมั้ง คำซ้ำ มีอะไรแนะนำไหมในความเห็นของตัวเอง
ก็
พูดเรื่องไผ่มันหน่อย
เป้ยรู้สึกว่าประเทศไทยอ่ะเราจะเห็นกลุ่ม LGBT community เนี้ยอยู่ในหลากหลายสังคมหลากหลายอาชีพการงานเราจะเห็นกลุ่ม LGBT อยู่ใน โรงเรียนเป็นผอ.บ้างก็ดีอยู่ในสภาบ้างก็ดี
อืม
ทำหลายๆอาชีพและแต่ละอาชีพเขาทำก็ทำได้ดีก็อยากจะผลักดันกฎหมายหลายๆกฎหมายให้มันมีขึ้นไม่ว่าจะเป็นคำหน้านามของ transgender
แต่งงาน
แต่งงานกฎหมายแต่งงานที่เขาจะสามารถแบบดูแลมรดกกันได้ทุกอย่างที่เขาร่วมสร้างกันมาก็จะได้แชร์กันได้หรือแม้แต่การเซ็นอุบัติเหตุเพื่อในการทำการรักษาต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคู่อ่ะเขาอยู่กันมายาวนานจนแบบญาติมิตรเขาตายห่ากันหมดเขาอยู่กันสองคนจริงๆฉะนั้นอ่ะเราอยากได้กฎหมายตรงนี้ในการทำให้
ได้
รองรับ
รองรับทุกๆใช่กลุ่ม
รองรับกลุ่ม LGBT
LGBT นะคะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะทุกหน่วยงาน
อ่ะฝากหน่อยแล้ววันนี้ขอบคุณสยาม Discovery นะครับ The Exploratorium
The Exploratorium
นะคะ
โอเคมากัน
ค่ะ
มากันได้มาเที่ยวมาดูเสื้อผ้ากันได้มันจะ
ได้นะครับ เขากลับมาเปิดใหม่ยิ่งใหญ่แล้วก็ร้านรวงเยอะแยะเต็มไปหมดนะ
ใช่ ใช
พอภาพเพียบ
ครับเสื้อผ้าแน่น
่ ใช่ก็มาเดินกันชิคกะโหลกป่งชิคกะโหลกป่งเปล่าได้
ก็ คือเสื้อผ้าสวยด้วยไม่ใช่หรอกเป็น import แบรนด์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช่แค่คนจะไม่ต้องมา
import มา
label กันด้วยเพศแล้วครับเสื้อผ้าก็ไม่ต้องมี
ถูกต้อง
เสื้อผ้าด้วย
เพศด้วย
อ่ะไหนๆก็
มา
no gender แล้วเรา
คำคมมาดิ
คำคมที่มัน no gender
คำคมวันนี้ดิ
ยิ่งมันภัย มันเพิ่งผ่านไปด้วย
no gender เลยนะ
No gender เลยวันนี้
ทุกคนต้องเจอแหละ
ทุกคนต้องเจอ
เยเสร็จเยเสร็จเสด็จกลับ
หญิงชายโดนหมด
จบ
ไม่ต้องถอกันเยเสร็จก็เสด็จกลับเลยรีบ
<laughs> ลืม
ขี่ม้าเลย
ก็ควบกลับบ้านไปก็แยกกันไปกลับ
ควบกลับบ้านพลักพลักพลัก
กลับไปหาผัวเมียของตัวเอง